นี่นะฮะ มักจะเจอในกรณีของซิลิโคนนะครับเวลาทาไปแล้วเนี่ยกันน้ำได้ไม่หมดนะครับน้ำก็จะซึมเข้าตามร่อง นั้นจะทำให้หัวเขียงผุนะครับอันนี้ ต้องมา ทำการดูกันใหม่นะครับว่าหัวเขียงผุถึงไหนบริเวณที่แผลลึกพวกนี้นะครับถ้าเราไม่เก็บแผลหรือทำให้น้ำไหลผ่านไปได้น้ำจะขังอยู่บริเวณด้านบนพอน้ำขังด้านบนนะครับนานๆเข้าเนื้อไม้จะผุผมเจียเก็บแผลบริเวณที่ผมว่าแผลลึกนะครับก็ได้ถึงเนื้อแท้แล้วนะก็ได้ลำต้นมานะฮะแต่พอมาเจียตรงนี้นะครับปรากฏว่าเจอแผลอีก สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station เรายังอยู่ต่อกับโมกต้นนี้นะครับที่เดิมต้นนี้ผมได้ตอมาอยู่ในกระถางเดิมนะครับที่กระถางเล็กผมก็นำมาเปลี่ยนกระถางใหม่ขยายกระถางมากขึ้นแล้วก็คุ้ยดินเปิดสันรากเลือกหน้าไม้นะครับก็ได้เป็นทรงอย่างที่เห็นนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเลือกกิ่งคัดกิ่งและออกแบบรูปทรงครับส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับ โมกต้นนี้นะครับแตกที่ยอดเนี่ยเยอะมากนะครับเราสามารถสร้างเป็นไม้พุ่มกระจายออกมาได้หลายๆยอดนะครับแต่ว่าจะค่อนข้าง แตกจากข้างบนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ไม้จะออกทรงสูงเล็กน้อยนะครับอันนี้มีกิ่งมาช่วยนะฮะ เราก็เก็บกิ่งนี้ไว้ ไม้ต้นนี้ไม่จำเป็นต้องไปสร้างเป็นทรงต้น1 2 3ก็ได้นะครับเพราะว่ายอดมีเยอะมากนะครับเราก็ต้องคัดยอดออกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นบริเวณยอดเดิมนะครับ ผุแล้วนะครับอันนี้ผุ เจ้าของเดิมใช้ซิลิโคนทาไว้นะครับอันนี้เป็นซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนเนี่ยจะมี ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือราคาถูกหาง่ายนะครับแต่ว่าซิลิโคนเนี่ยพอมันร่อนไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะเข้าได้นะครับ เขา ป้องกันน้ำได้ไม่ 100% นักนะครับซิลิโคนร่อนออกมาเนี่ยน้ำจะไปอยู่ใต้ซิลิโคนนะครับจะทำให้หัวเขียงเนี่ยผุนะครับอันนี้ส่วนมากจะเจอนี่นะฮะ มักจะเจอในกรณีของซิลิโคนนะครับเวลาทาไปแล้วเนี่ยกันน้ำได้ไม่หมดนะครับน้ำก็จะซึมเข้าตามร่อง นั้นจะทำให้หัวเขียงผุนะครับอันนี้ ต้องมา ทำการดูกันใหม่นะครับว่าหัวเขียงผุถึงไหนกิ่งไหนใช้ได้กิ่งไหนใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ซิลิโคนแล้วก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ใช้ยาทาแผลที่เป็นของญี่ปุ่นจะป้องกันน้ำเคลือบแผลและทำให้แผลเดินเร็วได้ดีกว่านะครับแล้วก็จะไม่ค่อยเจอปัญหา น้ำซึมเข้าไปแล้วหัวเขียงผุนะครับ อันนี้หัวเขียงผุไปแล้วนะครับแต่ผุถึงไหนไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องมาเลือกกิ่งเลือกหน้าก่อนนะครับ ผมก็จะดูก่อนนะครับว่าผุถึงไหนนะครับผุตรงไหนต้องเอาออกนะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะ เนื้อมันยุ่ยแล้วไม่มีประโยชน์แล้วนะครับยิ่งเก็บไว้ยิ่งผุต่อนะครับ ส่วนมาก เรามักจะเจอปัญหาตรงนี้นะครับถ้าใช้ซิลิโคนทาหัวเขียงนะครับ ถึงแม้จะเป็นยาทาแผลเองก็ตามนะครับเมื่อทาไปแล้ว สักประมาณ ถ้าหัวเขียงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ 3-4 เดือนก็ต้อง ทาซ้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยนะครับพอ เนื้อมันร่อนน้ำมันจะซึมเข้าไปใต้ซิลิโคนแล้วทำให้ หัวเขียงผุนะครับอันนี้หัวเขียงผุหมดแล้ว ในกรณีของโมกนะครับถ้าหัวเขียงผุอันนี้ค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับเขาจะผุไปเรื่อยๆเพราะโมกเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ โดนน้ำแล้วมันจะผุไปเรื่อยๆนะครับเราต้องเก็บแผลให้ดีแล้วก็ต้องทายารักษาให้ดีเลยนะครับ นี้ก็ต้องรื้อลงมาดูเลยว่าผุไปถึงไหนเนื้อที่ยังใช้ได้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ เลือกกิ่งไปในคราวเดียวกันไปเลยนะฮะ แผล ค่อนข้างลึกนะครับ ที่ลองใช้กรรไกร จิ้มลงไปนะครับ บริเวณที่แผลลึกพวกนี้นะครับถ้าเราไม่เก็บแผลหรือทำให้น้ำไหลผ่านไปได้น้ำจะขังอยู่บริเวณด้านบนพอน้ำขังด้านบนนะครับนานๆเข้าเนื้อไม้จะผุ พอเนื้อไม้ผุเชื้อราก็เข้าต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง เก็บแผลลงไปให้บริเวณที่ผุนั้นหมดไปนะครับ ผมค่อยๆคัดทีละกิ่งแล้วนะครับก็ ปรากฏว่าบริเวณนี้ผุ หมดนะครับ บริเวณที่ตรงนี้นะฮะต้องเอาชุดตรงนี้ออกไป ครับก็จะเหลือ ประมาณ5กิ่ง ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าข้างล่างยังผุอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า นิ้วล้วงไปนี่ตรงนี้ยังรู้สึก เนื้อยุ่ยๆอยู่นะครับเดี๋ยวต้อง ค่อยๆไล่ดูนะครับ บริเวณ นี้เลื่อยเข้าไม่ถึงนะครับอาจจะต้องใช้สิ่วหรือ เครื่องเจียซากนะครับมาช่วยในการทำนะฮะ เราใช้ เจียคอตรงนะครับเป็นตัว เจียซากนะครับที่คนเล่นบอนไซทั่วๆไปเราจะเรียกว่าตัวเจียซากนะครับแต่ภาษาช่างเขาจะเรียก เจียคอตรงนะครับแล้วก็หัวเป็นหัวเราเตอร์ซึ่งไว้ใช้กับ การเก็บงานไม้นะครับ เรา ต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเลื่อยเข้าไม่ถึงนะฮะ เลื่อยเข้าไม่ถึงแล้วก็ การสิ่วเนี่ยจะทำให้ต้นไม้กระเทือนอีกนะครับเพราะต้นไม้เราเพิ่งปลูกไปจึงจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับผมใช้เลื่อยเก็บบางส่วนก่อนนะครับเพื่อ ง่ายกับการเก็บแผลนะฮะ ก็ค่อยๆไล่เก็บไปทีละส่วนนะครับเราจะดูว่า แผลพวกนี้ผุไปถึงไหนนะครับเพราะมองไม่เห็นตรงนี้นะฮะ เราจะลองไล่เก็บไปเรื่อยๆผุถึงตรงไหนก็เก็บถึงตรงนั้นนะครับซึ่งการเก็บแผลอาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า บริเวณลำต้นเขาผุไปถึงไหนถ้าผุเราต้องเก็บบริเวณที่ผุออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะผุต่อไปนะครับ ก็ต้องค่อยๆทำลงไปนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามมาครับ ผมก็ค่อยไล่เก็บมาแล้วนะครับก็ตรงนี้ไม่ผุนะฮะมีผุบริเวณด้านนี้กับ หลุมนี้ก็ไม่รู้ว่าหลุมนี้ลึกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับส่วนกิ่งด้านบนพวกนี้นะครับถ้าเราใช้ได้นะครับบางกิ่งเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้ครับและสร้างเป็นไม้ที่มีกิ่งเป็นง่ามๆนะครับคล้ายๆจะคล้ายๆทรงบูมก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งที่ดีนะครับคืออยู่ระดับค่อนข้างต่ำ นะก็จะขอเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเลือก ทีหลังนะครับว่าจะใช้ด้านไหนด้านหน้าไม้ด้านไหนเป็นกิ่งนะครับแล้วก็ มีกิ่งที่แตกมาด้วยอนาคตก็อาจจะมีกิ่งทางด้านล่างแตกมาอีกนะครับ ก็ต้องค่อยๆดูไล่ๆทำไปเรื่อยๆนะครับส่วน รูปแบบนั้นต้องดูตรงหัวเขียงนี่เป็นหลักนะครับว่า แผลนี้ลึกไหมนะฮะซึ่ง อันนี้นิ้วจิ้มลงไปก็ ยังมีแผลอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูแผลชุดนี้นะครับ ผมเจียเก็บแผลบริเวณที่ผมว่าแผลลึกนะครับก็ได้ถึงเนื้อแท้แล้วนะก็ได้ลำต้นมานะฮะแต่พอมาเจียตรงนี้นะครับปรากฏว่าเจอแผลอีกครับซึ่งแผลนี้ลึกมากนะครับดูเรื่อยนะครับ ผมเข้าใจว่า ผุไปสุดลำต้นเลยนะครับอันนี้ติดเลื่อยนะครับ ซึ่งจริงๆลงได้อีก เชื่อว่าตรงกลางนี้ผุหมดแล้วนะฮะซึ่งโมกเนี่ยตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับถ้าลำต้นตรงกลางเป็นแผลเนี่ยส่วนมากมันจะผุไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาไม่ค่อยอยู่ แล้วพอมันผุไปแบบนี้นะครับถ้าเรา ใช้ปูนหรือ อะไรอุดเนี่ย ถ้าอุดอยู่ก็แล้วไปถ้าอุดไม่อยู่น้ำซึมเข้าไปได้มันก็จะผุต่อเชื้อราก็จะเข้าลำต้นนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้ก็ ผมก็คงต้องสร้างตามสภาพนี้นะฮะเก็บแผลอีกเล็กน้อยแล้วก็สร้างตามสภาพนี้ไปนะครับส่วน อายุยืนยาวหรือไม่นั้นก็ ต้องลองดูนะฮะแต่ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีแผลกลางลำต้นเนี่ยผมจะไม่เอามาทำบอนไซแล้วนะครับเพราะว่า เสียเวลาสร้างไปนะครับพอเราสร้างไปเนี่ยก็ ถ้าติดเชื้อรากลางลำต้นเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับมันจะค่อยๆลามแล้วก็แห้งไปเรื่อยๆ ครับแล้วก็เน่าไปหมดต้นนะครับก็เลยต้อง เลี้ยงไปตามสภาพนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงตรงนี้นะครับว่าผมจะ แค่เก็บแผลแล้วก็สร้างตามที่มีนะครับแต่ว่าอายุยืนยาวหรือไม่นั้นก็ต้อง ไปว่ากันอีกทีในอนาคตนะครับก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยครับว่าต้นนี้ จะไม่สร้างต่อนะครับ ในกรณีของโมกนะครับถ้ามีแผลแบบนี้นะครับต้องรักษาแผลให้ดีถ้าเป็นหัวเขียงต้องทายาหัวเขียงให้ดีอย่าให้แผลผุลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าผุลงไปเข้าไปในแกนกลางแล้วเนี่ยโอกาสที่จะสร้างให้สวยหรือกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยยากมากนะครับแล้วก็ เราเลี้ยงอาจเลี้ยงเป็นไม้ประดับได้นะครับแต่ว่า ถ้าเชื้อราเข้าต้นก็ จะค่อยๆแห้งเน่าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น จุดด้อยของต้นโมกนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นโมกนะครับมีแผลต้องรักษาแผลให้ดีนะครับใช้ยาทาแผลนะครับ ที่โดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นยาทาแผลของญี่ปุ่นผมแนะนำใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่าจะติด แนบเนื้อได้ดีกว่าชนิดอื่นหรือซิลิโคนนะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยถ้าแผลน้ำเข้าไปในแผลเนี่ยทำให้เนื้อแผลฉ่ำแล้วก็เชื้อราเข้าได้นะครับ ประการที่2โมกเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้เนื้ออ่อนต่างๆเช่นโพไซไกหรือโมกอะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่ทำซากนะครับถ้าแกะทำเป็นซากเนี่ยไม้เนื้ออ่อนเนี่ย ไม่สามารถอยู่ได้นะครับโดนน้ำมันจะผุไปเรื่อยๆนะครับแม้ว่าเราจะทารักษาซากอย่างไรก็ตามนะครับสักวันหนึ่งมันก็จะผุไปนะครับเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับในการ เลี้ยงต้นโมกครับแล้วก็ ต้นนี้นะครับ ถ้า อยู่รอดปลอดภัย เลี้ยงได้ เป็นรูปเป็นทรงนะครับโดยที่อยู่รอดได้ด้วยตัวเขาเองนะครับต้นไม้บางชนิดเนี่ยเขาปรับตัวอยู่ได้นะครับเขาสู้กับธรรมชาติอยู่ได้ก็ จะทำคลิปให้ดูนะครับแต่สำหรับตอนนี้ ถ้าในกรณีของผมแล้วผมจะไม่สร้างต่อนะครับไม่สร้างต่อหมายความว่า เลี้ยงเป็นจริงเป็นจังทำรายละเอียดกิ่งอย่างดีอะไรอย่างนี้ไม่ทำต่อนะฮะอันนี้อาจจะเลี้ยงเป็นพุ่มๆไปเป็นไม้ประดับไปนะครับก็รักษาแผลตามสภาพไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบตรงนี้นะครับ ท้ายคลิปครับ จากข้อคิดจากโมกต้นนี้นะครับสิ่งที่อยู่ภายในเราเนี่ย มันเกาะกินทำร้ายตัวเราเนี่ยมากกว่าปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายนอกเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่นอกรอบตัวเราสามารถทำให้เรา เจ็บปวดได้แต่ว่าเราก็สามารถผ่านไปได้แต่ถ้าสิ่งที่เกิดจากภายในเช่นใจของเราใจของเราไม่สู้ใจของเรา ยอมใจของเราถอดใจยอมแพ้แล้วไม่มีกำลังใจแล้วเหมือนโมกต้นนี้นะครับเสียจากภายในถ้าใจเราเสียจากภายในชีวิตเราอาจท้อแท้สิ้นหวังนะครับ เพราะฉะนั้น ทำจิตใจเราให้เข้มแข็งครับให้กำลังใจตัวเองครับไม่มีใครให้กำลังใจตัวเราเองได้ดีเท่ากับตัวเราครับลุกขึ้นสู้ครับเพราะอย่างไรเราต้องอยู่ในชีวิตนี้ต่อไปอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station